สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกันที่เก่าครับฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับมื้อนี้ก็ไปตลาดมาครับได้ปลาดุก อืมปลาดุกสองตัวครับ อืม ตัวใหญ่ๆครับเนี่ย เดี๋ยวอ้วนๆเลยครับโอ้ยมันเต็มท้อง นี่ครับพี่น้องครับ <laughs> เอาติดตามกันครับว่าเขาจะเฮ็ดเมนูหยังแต่ว่าผมจะเอาเมือกเท้าออกก่อนครับเนี่ย มาเบิ่งครับมาเบิ่งไกลๆครับเนี่ย อันนี้ผมจะเอาเมือกข้าวออกด้วยครับอันนี้เขาก็ เป็นน้ำห้อนครับต้มน้ำห้อน นี่ครับลวก ลวกแบบว่าให้ นี่ครับเมือกข้าวมันจะอยู่หม่องนี้ครับ เอากะ พลิกอีกครั้งหนึ่งครับนี่ ลวกเพราะว่าให้เมือกออกนะครับ แบบนี้แล้วก็ นะครับบ่ยากเลยครับ นี่ครับมันก็จะเป็นสีแบบนี้ครับ นี่เมื่อเขาก็ล้างออกดีๆครับ เมือกขาวจะอยู่หม่องนี้ครับ ผู้ใดกินละขาวครับอืม เมือกปลาดุกบ่ว่าเมือกปลาไหลหรือเมือกหยังนะครับปลาที่เมือกหลาย ทำความสะอาดครับ เอาครับพี่น้องครับหลังจากหมอฮ้อนครับเบิ่งครับ <laughs> หลังจากหมอฮ้อนแล้วเขาก็นี่ ครับ ปลาร้าแม่น้ำโขงครับ นี่ก็พี่น้องครับนี่เบื้องหน้าตาครับ อืมปลาแดกสีกนะครับปลารุ่นสามเซนสี่เซนครับนี่ห่อน้ำปลาร้าแบบนี้ครับ ใส่เลยครับ นี่ก็ผมเอา ตอนลงไปน้ำชิ้นหนึ่งครับ นี่สูตรผม ผมมาตองนะครับเอาละมา นี่ก็ นี่น้ำปลาแดกต้มครับหรือน้ำปลาร้าต้มเขาต้มเองครับถ้าไปซื้อเพิ่นมันจะเค็มครับ <laughs> นี่สูตรผม อ่ะ ไปที่ครับ ที่ว่าต้มป่นนี่มันขึ้นอยู่กับอ่า ที่ต้มป่นอ่ะแซ่บบ่แซ่บนี่มันขึ้นอยู่น้ำปลาร้าน้ำนะครับพี่น้องครับมันจะซึมเข้าในเนื้อตัวปลาครับแบบว่าน้ำปลาร้าเค็มมันก็จะเป็นแบบว่า คล้ายๆว่าใส่น้ำปลาซื่อๆไหมครับมันจะเค็มมันบ่นัวครับ อืมตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับทิ้งไว้นี่ครับ แล้วก็ใส่ นี่มะเขือเทศหรือว่าบักเลียนบ้านเฮาครับ ใส่ลงไป นี่ก็ นี่ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับอ่าต้มป่นของเราบ่ยากครับ ใส่ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเนี่ยเราก็บ่ต้องไปปรุงผงชูรสบ่ต้องหยังนะครับใส่น้ำปลาร้าเราแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าขวดนี่ผมใส่ สองอย่างนี่ครับ มันจะแซ่บพอดีครับเราบ่ต้องปรุงหยังหลายครับนี่ แล้วก็ใส่เครื่องเคียงแล้วก็โรยต้นหอมอีกเทื่อครับ เบิ่งครับ มาครับพี่น้องครับหลังจากที่เราต้ม อ่าต้ม ป่น ต้มป่นแล้วแล้วเราก็ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับโรยด้วยต้นหอมครับ <laughs> โอ้ต้มน้ำปลาร้าสูตรนี้แซ่บอีหลีครับนัวดีครับ อ่า นี่ ใครว่าใส่ก็ได้ครับแต่ว่าผมใส่โรยหน้า แบบนี้ครับ มานี่หน้าตาปลาดุกแต่ว่าผมก็บ่ได้กินก้างคือ คลิปอ่าผู้อื่นนะครับพี่น้องครับนี่กินบ่ได้ครับมันจะคาคอ โอ้กี่ นี่ครับ ลวกผักครับ ผักกวางตุ้ง ได้แต่งมาพร้อมครับ ผักกาดขาว เนื้อปลามันดีครับ ตัวบางใหญ่นะครับ มันแซ่บครับความข้าวบ่มีครับเพราะว่าเขาเอาออกละ บ้านผมก็แดดออกแล้วครับเมื่อวานนี้ตกอยู่ คือจะออกแล้วล่ะครับ ช่วงท้องตับครับเนี่ย <laughs> เบิ่งครับตัวนี้ ตัวใหญ่เลยครับมันมัน โอ้ลุยเนี่ยจากหน่อยนะครับคลิปนี้ อืม โอ้ช่วงท้องครับ มันเต็มเลยครับ โอ้กินกับลวกผักเข้ากันดีขนาดเลยครับแต่ว่ามื้อนี้หาหาผักชีบ่ได้ครับ โอ้สุดยอดครับ <laughs> เมนูเนี่ย ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับ เนื้อแน่นดีขนาดครับ ระวังก้างเลยนะครับ <laughs> บางคนเพิ่นก็กินได้ก็โอ้เป็นตาแซ่บนำเพิ่นอยู่เนาะครับแต่ว่าผมนี่บ่ไหวครับ <laughs> บ่คุ้มครับ มื้อนั้นกินอ่า ตั๊กแตนตั๊กแตนทอดครับ โอ้ยคาคออยู่ <laughs> มาครับ โอ้พลิกทางก่อนนะครับ เอา หัว หัวบางนี้ครับเอาไว้ดูดที่หลังครับ มา นี่ เมือกคาวมันจะบ่มีครับแบบนี้ มันจะบ่มีเพราะว่าเราเอาเมือกคาวออกแล้วครับ โอ้ น้ำปลาร้านัวๆครับ แล้วก็หอมพริกป่น โอ้ สุดยอดอิ่มครับ <laughs> กินข้าวเที่ยงครับ โอ้แซ่บครับเมนู ต้มมาปลาดุกใส่น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าดิบมันจะหอมน้ำปลาร้าต้มมันจะนัวครับ แมทกันพอดีโอ้เขาทาครับอืมเพิ่นมาขายเท้าครับพี่น้องครับ <laughs> อืมใครอยากกินเท้าก็สั่งได้ครับ อืมเพิ่นขายเท้าพอดีครับ ลาบเท้าว่าพี่น้องครับ <laughs> โอ้แต่ว่าอิ่มเออ แต่ว่าอิ่ม อืม นี่แหละครับพี่น้องครับบ้านนอกเขาเพิ่นได้มาอหย่างเพิ่นก็ขายเพิ่นได้ปลามาลงตรงหรือว่าได้ปูได้หอย เพิ่นก็สิมาเลาะขายแบบนี้ครับอันนี้เพิ่นก็ได้เท่าพอดีผมอิ่มละ <laughs> เอาครับพี่น้องครับไปเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ถือว่าสนับสนุนกันครับพี่น้องครับครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ